โอ้ Evo Tag ครับ โอเคสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะฮะ แบบนี้ก็ เอ๊ะมันโมเดลแปลกๆป่ะทำไมเป็นลิงวะ ปกติเป็นเด็กนะ อ่ะ โอเคสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ แบบนี้มันเกี่ยวกับ มันคล้ายๆ 3 Tag แหละ ก็คือเราก็วิ่งหนีนะ แต่ว่าเราวิวัฒนาการร่างกายเราได้ ตอนนี้เราจะกลายเป็นผู้ใหญ่ในขั้นต่อไปหรือเราจะกลายเป็นเด็กขั้นต่อไปก็ได้ แต่ว่ามันจะเสียเวลา Evo หน่อย ซึ่งเราปาหินถ่วงเวลาได้ พวกนี้มันตีแรงอยู่ ตี3โอ้ shit เร็วๆๆผู้ใหญ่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 โอเค ไปเร็ว เราเป็นผู้ใหญ่นะฮะ แล้วจากนั้นเราจะเปลี่ยนคลาสได้ โอเค เราจะมีทีมด้วย bottom mature low เฮ้ย ออกได้เหรอวะ เอ้ย ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงไปนั้น ออกมาเร็ว ออกจากป่า นี่เวอร์ชันใหม่นี่หว่า ผมไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้เลย เดี๋ยวไปเลย โอเค เราต้องรีบไป เข้าฐาน เข้าพักพวก ตรงนี้จะเป็นพรรคพวกเรา แล้วเราจะปลอดภัย มันจะมี cooldown ติดอยู่อย่างนี้ เราสามารถอีโวไปเรื่อยได้ ผมอยากเป็น wizard ว่ะ Magician เอา Magician แล้วกัน Builder ผมเล่นบ่อย ถึงผมจะอัดคลิปอันนี้ลง
Hello.
YouTube ครั้งแรก แต่ผมเล่นแบบนี้บ่อยมาก เมื่อก่อนนะ มีคน desync ไปละ ใคร desync มาสีส้ม โอเค ไม่เป็นไร
It's an honor to meet you.
อยาก wizard เรา evo ได้หลายแบบ เป็นนักธนู เป็น อันนี้น่าจะแทง เรียกว่าแทงแล้วกัน อันนี้เป็นคนสร้าง ผมเป็น
I will
wizard
Summoner
Summoner Metal Magic แล้วกัน
Sethabalana for my people.
หวังว่าจะไม่ใช่ Archmage เฉยๆนะ มันน่าจะมีอย่างอื่นมาก
Child's
มากกว่านี้
Andufala for now. Andufala. Child's play.
โอ้
Do you see something?
Sapper ทำไมมีสองตัว เดี๋ยวทำไมมีสองตัววะ
Is near for my people. Sethabalana. Andufala for my people.
เดี๋ยวเรา save ครับ
Isherado.
ทีมนู้นจะมีอยู่3คนนะเป็น Undead
This prattle bores me.
ช่วงแรกไม่มีอะไรฮะ เรารอ Evo ไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วค่อย fight กัน
Now,
จริงไล่เก็บของก็ได้นะ แต่เก็บไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะ เพราะว่าเรา Evo เราเปลี่ยน
is near.
unit
Do you see something?
Sapper do you see something
Sethabalana.
I step up banana รองเท้า
I am here, mortal.
รองเท้า ออกไปหาตังค์แล้วกัน
Isherado.
นี้พวกเราปะ
For now.
โอเค เนี่ยพวกเรา
Prattle bores me.
เป็น
Learning for my revenge.
To the bench Priest Greater Mage ผมอยากเป็น Greater Mage ผมไม่อยากเป็น Support
For now, Andufala, for my people.
B กับ F โอเค
For now,
ออกไปหาตังค์หน่อยไอ้แซ่บพัฒนา
is near.
ฆ่าหมูได้อะไรปะ
Here, mortal. This prattle bores me.
ไม่ได้ มันรู้สึกจะฆ่าหมูจะได้ดอกของปะ
Andufala, child's play.
F B
Do you see something?
ได้ตังค์ Just appearance เฮ้ย
Do you see something?
ไม่โดนวะ
People,
แค่สองฟาด
For now,
ก็ยิงไม่ทัน ขายไม่ได้ เอาไว้เช็คตัวล่องหน
for my people.
ไอ้ม้าเราสามารถอัปเกรดได้ ถ้าเราเป็นคลาสที่มันถูกต้องสามารถขึ้นขี่ม้าได้
I am here, mortal.
ไอ้เสียบบานาน่า
Isherado, this prattle bores me. Andufala.
เฮ้ย
I am here, mortal.
อะไร ลาดรอลาด
Child's play.
ลาด
For my people. For now, evil is near.
ฆ่าปูนิมได้แล้วปะเหมือนว่าดอกของได้ Greater Mage หรือ Summoner ใช่เราขึ้นขี่ม้าได้
Andufala.
Fire Mage ฮะใช้ไม่ได้ cannot use UU
For now,
โอเค งั้น Fire Mage ก็ได้เนาะ
for my people, for my people.
ไอ้สัตว์ปัตนา
See something.
แต่ก็รองเท้าอ่ะ อัปเกรดรองเท้า
I am here, mortal. Child's play.
ถ้าเกิดเรา
For now,
ขึ้นม้าเราจะกลายเป็น Archmage เหรอ ผมไม่อยากเป็น Archmage อะ
Isherado.
ออกขึ้นม้า แต่ว่าก็อยากรู้ <laughs>
This prattle bores me.
ไงดี
Child's play.
อันนี้ใช้ไม่ได้
Child's play.
ใช้ไม่ได้แล้วมีให้เลือกทำไม มันไม่เอาออก
See something.
โอเค ม้าอยู่แถวนี้เนาะ เราขึ้นม้า
Evil is near.
แอนิเมชันช้างเลย
Here, mortal.
แอนิเมชันอย่างช้าเลยปล่อยปล่อยปล่อย
Bores me. Andufala.
เฮ้ย ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน damage 100ใช่ไหม ชิวๆ
Child's play.
ช่วยผองเพื่อนอุ้ย อันนี้อย่างแรง 200
For now, for my people.
นี่อะไรนี่
Andufala.
กู summoner ก็คือซื้อมาใช้เรียกกูได้
Evil.
raccoon summoner เอามาทำไม
Andufala.
เรียก raccoon 20 ตัว เพื่อหลอกล่อศัตรูให้ท้อง ซื้อรองเท้าดีกว่า Let's go Raccoon ก็คือเรียก Raccoon ตรงนี้มา 20 ตัวบักบล็อกประตู
Mortal. Child's play.
เป็นฮีโร่ไปฆ่ากระต่ายอยู่ตรงกลาง แล้วเนี่ย Void Mage อ้าวตกลงใช้ได้เหรอ แต่มีคนเล่นไปแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นตัวซ้ำ รอเป็น Fire Mage แล้วกัน <laughs> เจน่าหน้าเบี้ยว ผมว่าจะไม่ทำให้ map crash เขาบอกเล่นไม่ได้ cannot use UU คืออะไร อาจจะเป็น skill หรืออะไรสักอย่างที่ห้ามใช้ไม่งั้น map จะระเบิด แล้วทำไมต้องมีด้วยทำไม ก็เอาออกไปสิ อยากทำไม รองเท้าไปซื้อรองเท้าก่อน เอ้ย จะมีคนช่วยฮิวผม โอเค ต้องการอีก 25 บาท
Now.
อายุตลา
Child's play.
ใจสวย โอ้มีคนคุมไปด้วย ทางฐานฮะ
I am here, mortal.
ตรงนี้เป็นทีมนากา ทีมนากาเป็นพวกเดียว undead builder อย่างเยอะเลย
Is near.
เราไม่มีแบบพวกแทงค์บ้างหรอ fighter อะไร
For now.
38 วิฮะ อย่าตาย ตายนี่ cooldown มันเริ่มใหม่นะ
Andufala.
ต้องระวังนะ
Prattle bores me.
This battle bores me ม้าอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นม้าเลย เดี๋ยวเราเป็น Fire Mage แล้ว Zeppelin ทำอะไรได้
For now.
ว่าไง ตาย Void Mage
Is near. Andufala. For now.
Damage 101 Smolderus โอ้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  ping ping ไม่ใช่ ping frame rate ผมจะ skill อะไรเนี่ย frame rate ผมระเบิด โอ้โซ่
Do you see something?
คิวอย่างเท่ อ่ะ ผมกลายเป็น
For my people,
โอ้ Fire Mage โอเค
Child's play.
ใช่ Learn Flame เป็นไง ดูหน่อย Explosion
For now. For now.
กระเด็น
Misherato.
เท่ๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Sethabalana.
อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็น
Now, child's play. Evil is near. Andufala.
เจอนิดหน่อย เราก็มีไฟตามหลังเรามานี่เหรอ Mobilian
Do you see something for my people?
Explosion Explosion โอ้ยแม่งตีแรงอ่ะ ไฟหลอดแม่งตีแรงใช่ไหม ช่วยด้วยมีช่วยด้วย โคลาแบร์ หิวแป๊บ ดันนายเซียมันหิวได้ไหม ไม่หิวให้
I am here, Misherato.
โชว์ หิว อะไรเนี่ย frame rate ใจเย็น โอ้โห
See something. Andufala.
Explosion ผมหน่อยทำไมแมปแหลกจังเลยวะ ผมเพิ่งเปิดเครื่องเนี่ย กระเด็น Flame รู้สึก flame มันจะไล่ตามผม นี่คืออะไร ตีประตูมิติทำไม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย frame rate ไม่ดีเลย Phoenix Soul Burn ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวตัวนี้ อ๋อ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  frame rate ผมใจเย็น โอ้โห มันเริ่ม oh no ทำไมตัวมันขี้โกงเลยวะ ทุกคน มาช่วยแล้ว กระเด็นผมก็แหลกด้วย กระเด็นที ช่วยด้วย frame rate ผม Rain of Fire Banish Soul Burn แล้ว Rain of Fire ดีกว่า Flame Rain of Fire ดูจะดีกว่านะ อิน โอ้มันขี้โกงจังเลยอ่ะ Flame F E Z ทำไมมันห่างจังเลยวะ ไม่ ไม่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  มอร์ฟิเลียนมีท่าอะไรมั้งเนี่ย ทำไมดูทำอะไรไม่ค่อยได้เลย อ๋อมี Rejuvenation โอเค ดีดีดี ฐานตรงนั้นเราโดนถล่มแล้ว พวก undead มันขี้โกงมากเลย Berserk Troll มี unit ออกมาจากประตูมิติมาช่วยเรา เฮ้ย ลืมนี้ได้ ขี้โกงจังเลยอ่ะ กระเด็นไปซะ โอ้โห ยาก มันสามารถ อีโวไปขั้นต่อไปได้แต่ต้องเอา item อะ ไม่รู้ item มายัง Team Battle
Town is under siege.
เราต้องอยู่ตรงเนี้ยเราออกไปไม่ได้อะ แม่งขี้โกงอะ
Is near.
โอเคฐานเราจะระเบิดแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ป้องกันเนี่ย เจอแหลกผมหน่อยผมรู้สึก frame rate เฮ้ยตายแล้ว มันตายแล้ว ตาย ร้อยโดนไปหนึ่งชีวิต มันมี3ชีวิต เรามี4โอ้ย ไม่ frame rate แย่งเลยวะเวอร์เกอร์ลุย นากาหายหรืออะไร อย่าให้บ่อนี้พังก็พอ
I am here, mortal.
แล้วเนี่ย บารอนไอซ์คลอ
I am here, mortal. This prattle bores me.
คนอื่นเอาแบบออกไปทำอะไร damage อย่างเยอะ200เนี่ยโอ้โหโดนถล่มช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ แม่งก็ skill เดียวผมเลย เลยแล้วไฟ มันไฟแล้วไงเจอไฟก็ ระเบิด แบบนี้โคตร balance อะอ้าวทำไม มัน reset unit เดี๋ยวมัน reset skill ผมเหรอ fuck แบบนี้ OP จังเลยอ่ะ undead แม่งขี้โกงชิบหาย The fuck มันโดนเพื่อนได้ไหม เหมือนจะโดนเพื่อนไม่ได้ อี ตูมขี้แตก
Child's play. For Quel'Thalas.
สู้ยาก <laughs> Wood generator นี่มัน Mr. Frog คืออะไร คนสร้างบ้าน วิป4โมเดลใหม่ด้วย
Bores me.
โอเค
Evil is near. I am here, mortal.
ฐานเราก็จะระเบิดแล้ว
Do you see something for my people? For now,
เพื่อนเราก็จะตายหมดแล้ว จะทีมเกมแล้ว ขี้โกง กระเด็นไปซะ อ๋อผมต้องไปฟาร์มกระต่ายนี่หว่าไม่ทันละทำเลย บอเรส ไม่น่าสู้ได้จริงๆ โอเค เวล16อ๋อดีดีดี ออกอัพเวลให้ด้วยเลนออฟไฟ free shopping egg อยากได้ potion นะไม่เอา potion หมดเลย Shop a tree Phoenix ผมต้องมาอย่างเยอะ โดนกระเด็น อ๋อ frame rate ผมช่วยด้วย แกตายซะ หายพร้อมกับ frame rate ของฉัน frame rate 3.0 ระเบิด ตัว frame rate กระเด็น เจอ soul burn หน่อย อย่างแรง ระเบิดตายกันหมดซะ พวกแกน่ะมันก็แค่มนุษย์ frame rate ที่ทำลาย frame rate ฉัน อ้อช่วยด้วย เดี๋ยวไฟ เฮ้ยเราโหดกว่าวะ teamfight teamfight เราโหดกว่าวะ โอ้ frame rate ผม
Child's play. For now, for my people. Andu Fala, for now.
ระเบิด เฮ้ยได้เวลมา ใช้ได้อยู่นะ damage อยากฟาร์ม แกน่ะระเบิดอ้าวโคตรเบาเลย Chain Lightning อะไร coin เหี้ยทำไมดูวอย damage แรงกว่าวะ พอเวล10ก็ใช่อะ เขาดูระยะไกลกว่าเยอะ ไอ้สัตว์บานานา ไอเหรียญหรือว่าโดนเก็บไปหมดแล้ว ไอ้นากา โอ้ skill รุนแรง ไอเหรียญ ผมอัพรองเท้าได้นะ นั่นทีมไฟไปหนึ่งแล้ว ต้องหา alchemist อะมันจะขายอุปกรณ์แปลงร่างขั้นต่อไป ไอ้รองเท้าโอ้ frame rate นี่ไง alchemist อยู่นู่น ไปหาเขาได้ไหม ได้ยัง Stronger unit ฮะเป็น Fire Mage 2โอ้พ่นไฟด้วยผมมีพลังฟินิกซ์ แกแม่งตีผมตายเลยนิดเดียว ใจเย็น ขี่ลัดมันก็แย่ แฟลต โอ้โอ้โอ้ frame rate frame rate โอ้ Z N E คีย์ลัดมันห่างกันโยด
Child's play.
อยู่ไหม น่าจะสุดแค่นี้เนาะ เฮ้ย I am God no ไม่ Ragnaros ทำไมโมเดลเท่งเลยอ๋อ มันเอาโมเดลไปจากไหนวะ โมเดลโคตรเท่
Do you see something?
เมดอัปเกรดอยู่ไหน
I am here, mortal, for now. Asethabalana. Child's play. For now. Andufalar. Asethabalana for my people.
เออ
Asethabalana for now.
Fuck
This prattle bores me. For my people. Child's play.
น่าอยู่ตรงนี้นะ น่าจะไม่ได้แล้ว ใช่ไม่ได้แล้ว
Is near.
มันตีผม เบนฟูลฟอร์ส ไม่มีตังอ่ะ
See something. For now.
ค่ายเนี่ยได้ตังค์เยอะเดา กระเด็น ไม่โหดวะ
Child's
ช่วยด้วย แม่งตีนิดเดียวผมตายเลย what เหลือชีวิตเท่าไหร่ชีวิตสุดท้ายแล้วไม่นะ แม่งตีสองทีตายเลยอะ The fuck ชีวิตสุดท้ายแล้ว ไม่ดีอ่ะอยากได้เป็นฟูลฟอร์สมากกว่า เหลือ เพิ่งสังเกตเหลือชีวิตท้ายละ แบบแม่งโคตร balance เลยอะ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนสนุกกว่านี้ตอนนี้ไม่สนุกแล้ว โอ้โหดูมันตีดู damage มันVolcano Lord โคตรเท่อะโมเดลแม่งเท่ชิบหายอะ
For my people, Andufala.
โมเดลแม่งเท่แต่แบบแม่งไม่ balance ชิบหาย เดี๋ยวผม up ยัง super speed แล้ว ultra speed โอเค มาปี๊บ ไม่มี creep อะ
Is near.
เสียตังค์ฟรีไม่5 บาทผม อัปเกรด creep reinforcement ไหน
Do you see something?
เอาไว้จัดการ
Mortal.
ก็ดูโหดดีนะ
Evil is near.
แต่ก็สู้ไอ้ Volcano Lord ไม่ได้
I am here, mortal. This prattle bores
ว้าวโอเค
Do you see something?
ฆ่ากระต่ายได้อีกทีวะ เฮ้ยได้วะโอเค ตู้ Demolisher โอ้ขอโทษครับ เลย
This prattle bores
ได้ 1,000 เอามาทำอะไร 5,000 ใช้ได้ โอเค เราใช้ Baneful Force ว่ะไม่มี
Do you see something? I am here, mortal, for now.
ถ้าเราตายเราก็จะไปเป็น อีก unit หนึ่ง
Is near for my people, Isherado.
50,000 ก็ได้วะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Ah, child's play.
ทำไมอัปเกรดเวอร์ชัน มันเลือดเยอะกว่า
I am here, mortal.
นี่เนี่ย
Evil is near.
เอ้ยเหรียญ 50 2 เหรียญเท่านั้น
Andufala. Asethabalana.
ต้องอยู่แถวนี้สิ
Andufala. I'll incinerate them.
เอาเวลมา ได้อย่างเยอะ
Ah, child's play. Do you see something?
กลางต้องเป็นเหรียญนะตรงกลางมันต้องเป็นเหรียญ
For now, for my people, Andufala.
รีโมฟอะไรคำสั่งอะไร
Asethabalana. This prattle
ไม่เจอหน่อย
Ah, child's play.
โดนพวกเดียวกันเองไม่ได้โอเคดี
Isherado.
ตรงนั้นเป็นอะไร
Do you see something?
The fuck ไม่อย่าไม่โอ้โหดู damage มัน damage มัน damage มัน เฮ้ยมีแดนโพลแล้วด้วย ตายเลยอ่ะไม่ ขี้โกงชิบหายอ่ะปลาที damage 1,000 stun ด้วย The fuck ผมกลายหมาเลย หมาเลยครับ จบแล้ว จบจริง จบโถ What a joke. แต่กว่าจะแปลงร่างเป็นขั้นต่อไปได้นะ อย่างนาน เออ อย่าแก ไม่ ขี้แตก จบ ก็คือจบชีวิตแล้วเหรอ
Our allies' town is under siege.
ไฟแมชชีน fuck ก็คือผมหมดชีวิตแล้วใช่ไหม เป็นแมปที่น่าสนใจดีเวอร์ชันเก่าดีกว่านะ เวอร์ชันปัจจุบันไม่ดีเลยแม่งปลาที่ผมตายเลยขี้แตก โอเคก็จบไปแล้วฮะสำหรับ Evo Tag นะถ้าอยากให้เล่นอีกก็บอกได้แต่ว่าคงไม่ใช่เวอร์ชันนี้ <laughs> มันขี้โกงมาก ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย